ค่ะเฮามาลุ้นเลขปิงปองกับสาวแหม่มเนาะค่ะเนาะ เลข0นะคะ เลข0เดี๋ยวลูกที่2นะคะ สาธุไอ้ไข่เอ้ย เลข7ค่ะท่านผู้ชมชัดเจนปะคะ เลข7ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัว ลูกปิงปองลูกที่3นะคะ เลข6นะคะท่านผู้ชม6 3 0 7 6 076เนาะค่ะ แต่ว่าสาวแหม่มกะ มัก307เด้อค่ะ ฝากพิจารณาแน่ความมักส่วนตัวของสาวแหม่มเนาะค่ะ307ค่ะ เข้าไปรอลุ้นเลขธูปค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้สาวแหม่มสิพาไปไหว้ไอ้ไข่ ไหว้ไอ้ไข่จุดธูป แล้วก็จับปิงปองเนาะค่ะไอ้ไข่อยู่บ้าน งวดที่แล้ว เลขกับเขาอยู่เลขปิงปอง348งวดนี้สาวแหม่มเป็นคนจุดเทื่อแรก ตั้งแต่ไอ้ไข่มาอยู่บ้าน สาวแหม่มก็บ่ได้จุดจักเทื่อ แกก็ขอเรื่องอื่นก็ได้อยู่ค่ะเรื่องการเรื่องงานแต่ว่ามื้อนี้ อยากขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ สิจุดธูปค่ะ เดี๋ยวเราไปจุดธูปพร้อมกันเนาะค่ะ ไอ้ไข่มื้อนี้สาวแหม่มจะขอจุดธูป ขอเทื่อแรกขอให้ไอ้ไข่ให้โชคให้ลาภแก่สาวแหม่มและท่านผู้ชมเลยเด้อ ให้เลขธูปน่ะออกเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ให้ทุกคนได้มีโชคมีลาภ พอได้ซื้อกินซื้ออยาก ให้ไอ้ไข่ให้โชคมันมาเด้อ ให้เมตตาลูกหลานในเด้อไอ้ไข่ ขอให้ท่านผู้ชมที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งช่องสาวแหม่มช่องบ่าวหน่อง ให้ถูกหวยรวยเงินไปพร้อมกัน ผู้ใดมีหน่อยก็ซื้อหน่อยเนาะ มีหลายก็ซื้อหลายเนาะจ้ะ ขอพึ่งบารมีไอ้ไข่เด้อ ให้เข้าสามตัวตรงได้ไข่เด้อ
ขนมไว้ข้างบน
ไอ้ไข่ ขอให้เลขออกในธูปตัวนี้เด้อ สามตัวตรง ให้แตก ให้ถืกรางวัล บ่ว่าเลขสิมาตัวใดก็ให้เข้าทั้งสามตัวเด้อ ไอ้ไข่เด้อ ให้เข้าสามตัวตรงๆ เด้อ บ่ว่าสิเป็นรางวัลน้อยรางวัลใหญ่ ให้ผู้ใดได้มาเบิ่งคลิปนี้ ให้เพิ่นมีโชคมีลาภ ให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภนำกันทุกผู้ทุกคนเด้อ สาธุ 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 เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปที่สาวแหม่มจุดนะคะ เลขธูปตัวที่หนึ่งสิเป็นตัวใดน้อ เลข 3 เนาะค่ะ เลขธูปตัวที่หนึ่ง เลข 3 เดี๋ยวเรารอตัวที่สองนะคะ ค่ะ เรามาลุ้นเลขธูปตัวที่สองเนาะค่ะ ว่าเลขธูปตัวที่สองสิเป็นตัวใด ค่ะ เลขธูปตัวที่สอง เลข 5 ค่ะ 35 แต่ว่าตัวที่สามยังบ่ชัดเจน รอให้มันชัดเจนกว่านี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขที่ให้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง ธูปจะหมุนน้อยหนึ่งเนาะค่ะ ไอ้ไข่ให้โชคให้ลาภแก่ท่านผู้ชมแหน่เด้อ ท่านผู้ชมกับสาวแหม่มก็อยากมีโชคมีลาภ เมตตาให้แหน่ ให้เลขเข้าสามโตตรงๆ ให้แตกสามโต ให้ท่านผู้ชมที่ว่าเพิ่นมาเบิ่งคลิปสาวแหม่ม ให้เพิ่นได้ถูกหวยรวยเงินไปพร้อมกันกับสาวแหม่มเนาะ ธูปที่จุดนี่เป็นงวดของวันที่ 1 กันยา 65 เด้อค่ะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง สาวแหม่มก็เป็นคนหาแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ มีหยังก็อยากมาแบ่งปัน เดี๋ยวเฮารอเลขธูปตัวที่สามเนาะค่ะ ให้มันชัดเจน เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเลขธูปตัวที่สามค่ะ เลขธูปตัวที่สาม สาวแหม่มเห็นเป็นเลข 7 เนาะค่ะ แต่ว่าท่านผู้ชมท่านใดเห็นต่างจากสาวแหม่มก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เลขธูป 357 357 งวดวันที่ 1 กันยา 65 เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ฝนตกหมดมื้อ ขอให้ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องมอบโชคให้แก่ท่านผู้ชมกับสาวแหม่มแหน่เด้อค่ะเด้อ ลูกหลานก็หาเงินลำบาก ก็อยากเสี่ยงโชคกับไอ้ไข่เบิ่ง เพื่อว่าเฮาดวงตรงกันมีได้มาตัวเดียวกันเนาะ สิได้ถูกหวยรวยเงินไปพร้อมๆ กันกับสาวแหม่มเนาะค่ะเนาะ